คุณศรีสุวรรณมีปัญหาเรื่องซีสต์ที่ทรวงอกกับข้อเข่า ถูกไหมฮะ ไปพบซีสต์ได้อะไรที่ไหนยังไงฮะ
ถ้าเล่านี่คือจุดเริ่มต้นประมาณปี 2543 นะคะก็ช่วงนั้นก็มีการรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเต้านมอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ อ่าอ่า
เราก็เป็นผู้หญิงนะเป็นภัยสตรีชนิดหนึ่งที่น่ากลัวนะคะก็ไปทำแมมโมแกรม
ครับ อืม
แล้วก็ทำอัลตราซาวด์ ก็ผลตรวจปีนั้นก็คือตอนนั้นก็คุณหมอก็บอกปกติดีไม่มีอะไร
ครับ
นะคะอายุอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
คุณหมอก็บอกว่า แนะนำว่าถ้าเกิดอายุเกิน40ปี
อ่าฮะ
ให้มาตรวจใหม่
เขาให้ตรวจเป็นประจำ
ประจำประมาณปีหรือปีเว้นปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ช่วงนั้นก็ ไม่ได้ไปตรวจก็เว้นมาประมาณสัก4ปี
ครับ
ตำแหน่งที่เป็นก้อนเนื้อเนี่ยเขาอยู่ตรงหน้าอกใต้เราใต้ด้าน
ครับ ใต้ราวนมอ่าฮะ
ด้านล่างก็คำเจอกิ้งกิ้งอยู่ประมาณสักน่าจะเซนนิดๆ
เออ
กลิ้งกลิ้งก็ รีบไปทำแมมโมแกรมเพราะไม่สบายใจกังวล
ครับ
นะคะ ก็ไปตรวจใจก็ตุ้มตุ้มตอมตอมจะเป็นอะไรไหมพอตรวจออกมาปุ๊บ
อืมอืมอืม
ก็ผลแมมโมแกรมแล้วก็ทำอัลตราซาวด์ด้วยปรากฏว่าคุณหมอก็บอกว่า
ครับ
อ่านผลให้แล้วก็ไม่น่ากลัวนะเพราะว่า
ครับ
หน้าตาเนื้อก็ไม่น่าจะเป็นอะไรค่ะ
อืม
ก็ หลังจากนั้นคุณหมอ ก็แนะนำว่างั้นก็ถ้ากลัวไม่สบายใจก็คือไปเจาะ ไปพบคุณหมอคุณหมอก็แนะนำให้เจาะมาตรวจ
อ่าอ่าฮะ ครับ
ว่ามีเซลล์เนื้อร้ายไหม
อ่ามีเซลล์มะเร็งไหม
อ่าฮะเจาะมาผลก็ไม่มีเสร็จคุณหมอก็ยังแนะนำว่า งั้นผ่าออกเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ผ่าออกเถอะประมาณตุลา47ก็ได้ผ่าออก
อืม
ค่ะ พอผ่าออกหลังจากนั้นก็มีการติดตาม แต่การผ่าตัดครั้งนี้เนี่ยก็คือเจอก้อนอยู่ที่ขนาด 1.9 คูณ 1.3 เซน
อืมอืม
คุณหมอผ่าออกเสร็จก็ มีการ follow up ทุกปีอะค่ะว่าให้มาตรวจ
ครับ
ปีถัดๆมาก็จะเจอเป็นซีสต์
อืม
เป็น จะมีอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวา นะคะก็จะขนาดใหญ่บ้างเล็กบ้างก็ตั้งแต่ 0.4 เซน 0.5 0.6 ถึง 1. ประมาณ 1.2 เซน
เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนถามอาจารย์เนื่องจากไม่ใช่เป็นผู้หญิงไม่มีทรวงอกอาจารย์พิเชษก็คงไม่ทราบนะฮะทราบไหมฮะอาจารย์ <laughs> ถามอาจารย์นำไปนิดนึงดีกว่าปัจจุบันนี้เป็นโรคยอดฮิตเลยในสุภาพสตรีก็คือการที่มีซีสต์มันเกิดจากสาเหตุอะไรฮะนั่น
เข้าใจว่ามันจะเกิดจากระดับฮอร์โมนนะคะ
อืม
แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็มันจะเกิดกับเวลาเราสูงอายุนะฮะ40 ขึ้นไปก็มักจะพบ แต่ว่าไม่ใช่ว่าต่ำกว่า 40 จะไม่พบนะฮะก็พบฮะ
อืม อืม
อันนี้ก็ เป็นได้เสมออะฮะ
มีปัจจัยภายนอกไหมฮะเช่น สารพิษ
คือ ปัจจัยภายนอกอาจจะเป็นสิ่งประกอบ เพราะว่าเราก็จะถือเหมือนเป็นมลภาวะอันหนึ่งใช่ไหมฮะและอีกอย่างหนึ่งการได้รับมลภาวะเนี่ยเซลล์มันจะเกิดการกลายพันธุ์ได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าในชีวิตคนเราเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ถ้านับตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงอายุ 70 ปี
อืม
ก็มีโอกาสที่จะเกิดมะเร็งประมาณ 10 ครั้ง
ในชีวิตแต่ละคนนะฮะ
ในชีวิตของแต่ละคน
อ๋อ
ทีนี้ใครจะเป็นมะเร็งหรือจะไม่เป็น
อ่าฮะ
นะฮะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับระบบภูมิคุ้มกัน
ซึ่งซีสนี้ก็คือเป็นอาจจะเป็น
เป็นเนื้องอกธรรมดา คือเนื้องอกเนี่ยมันมีสองอย่าง
เอ่อ
เนื้องอกที่เป็นเนื้อธรรมดากับเป็นเนื้องอกที่เป็นเนื้อร้าย
ครับ
นะฮะ ซึ่งเนื้อธรรมดาเนี่ยถ้าทิ้งเอาไว้มันก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นเนื้อร้าย ถ้าระบบภูมิคุ้มกันกำจัดมันไม่หมด
ไม่ได้อ่าฮะอ่ะเสร็จแล้วก็คือพอตรวจเจอก็ผ่าตัดออก
ค่ะ
ผ่าตัดออกตั้งแต่ปี 47อะค่ะตุลา
อ่าฮะ
47 หลังจากนั้นก็คือมีการทำทุกปีค่ะ
ตรวจตลอด แล้ว
ก็มีแมมโมแกรมแล้วก็ทำอัลตราซาวด์ก็จะมีผลออกมา
ก็ดูเหมือนปกติดีแล้ว
เหมือนปกติดีแต่ว่าปีที่แล้วก็ทำครั้งสุดท้ายประมาณก่อนน้ำท่วมอะค่ะ
อ่าฮะ
ประมาณกรกฎาสิงหาก็พบคุณหมอ ก็คุณหมอก็บอกมีก้อนนะอ่ะคุณหมอ ก็คือเป็นซีสต์อะค่ะ
อ่ามันมาอีกแล้ว
มาทุกปียังเห็นอยู่ <laughs> ยังไม่ไปตอนนี้
อ่าอ่าอ่า
พอดีน้องปูค่ะน้องปูพัสลินน่ะ
ครับ
เขาก็แนะนำเมื่อประมาณเดือน เมษาปีเนี่ยที่ผ่านมาปี 55เนี่ยค่ะ
อืมอืม
ประมาณหลังสงกรานต์ปลายเดือนนะคะก็ได้มีโอกาสคุณปูก็ชวนเข้ามาฟังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอะค่ะ
อืมอืม
พอดีก็มีที่บ้านมีคนเป็นภูมิแพ้เป็นนู่นนี่นั่นเป็นกระเพาะอะค่ะ
ครับ ครับ
ตัวเองก็เลยเข้ามาดู โอเคก็มาฟังศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์
ครับ
บรรยาย ก็ โอเคเนาะบิมเพื่อภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วก็ฟังนะคะก็พอได้เรียนวิทยาศาสตร์มาบ้างนะคะก็สนใจก็ฟังก็ไม่รีรอก็บิมเลย
อ่าลองทานเลยสีอะไรฮะ
บิมสีเขียว
สีเขียวตอนนั้นวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วตอน เรื่องซีก็ไม่หลังจากที่คุณหมอบอกว่าไม่เป็นอะไรมันแต่ละปีมันก็อาจจะ
มีบ้าง
ใหญ่ๆเล็กๆมาอาหารแต่ของเรามันไม่หายเลยไง
อ๋ออ๋อฮะ อืม
แต่ว่าก็กังวลก็คือหลังจากที่ ชิ้นเนื้อนั้นเป็นไม่ใช่เนื้อร้ายก็คือหลังจากที่คุณหมอผ่าตัดออกไปใช่ไหมคะคุณหมอก็นัด
อืม
ตรวจอีกทีนะตรวจแล้วก็ฟังผลอีกทีว่าโอเค
อืม
ตัดออกมาก็ไม่ใช่เนื้อร้าย
อือฮึ
ค่ะก็เพียงแต่ว่าก็มาเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเราก็ลองดูเราบิมเพื่อสุขภาพก็ได้เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็ใช้ชีวิตทำงานมาสมบุกสมบันพอสมควร
อ่า อ่าฮะ
ค่ะนอนดึกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออ
บิมแล้วก็คือก็บิมมาประมาณ เดือนกรกฎาปลายเดือนกรกฎาก็ถึงกำหนดเมมโมแกรมใหม่
ครับ อ่า
รอบใหม่ของปี 55เนี่ยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ไปแต่ช่วงที่บิมมาก็รู้สึกว่าสุขภาพดีเนาะแต่ก็ไม่ได้ยังไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะ
อืม บิมเท่าไหร่บิมเท่าไหร่วันละ
วันละ2 เม็ด
เช้า
เช้า 2ก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอน
อ๋อ4 เม็ดสิ
เอา 4 เม็ดมื้อละ 2 เม็ดอะค่ะ
อ่าอ๋อเช้าเช้าก่อนนอน
คือแรกๆก็เริ่ม3
อ่ะ
วันแรกเริ่ม2 เม็ดก่อน
อืม
1 1ก่อนอาหารแล้วก็ก่อนนอน
อืมอืมอืม
พอวันที่4ก็เอาละ2 เม็ด 2เม็ด
ก็บิมได้เกือบเกือบปี
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงปี
ก็ปลายเมษาก็มากรกฎา
อ๋อเมษามาถึงกรกฎาประมาณ
ก็พอดีครบกำหนดแมมโมแกรมรอบของปีนี้พอดี
3 เดือน
ประมาณ3 เดือน
อ่าเสร็จแล้วไปตรวจอีกรอบหนึ่ง
ไปตรวจอีกรอบนึงก็ไปพบคุณหมอคือคุณหมอที่ทำแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์เนี่ยจะเป็น คนละคนกันนะคะก็จะมาพบคุณหมอสันที่เคยผ่าตัดให้เราก็เป็นอาจารย์หมอคุณหมอก็บอกว่า
อ่าฮะ ครับ
โอเคไม่มีก้อนละ
เพราะอะไรครับอาจารย์ครับ
ก็เนื้องอกซีสต์มันเป็นสิ่งแปลกปลอม
อืม
นะครับเมื่อเรามีการสร้าง เม็ดเลือดขาว
ครับ
ที่หลั่งสารออกมาจัดการกับสิ่งแปลกปลอมก็คือ TH1 TH17 นะครับ มันก็โดนจัดการหมดนะครับไม่ว่ามันจะเป็นเนื้อร้ายไม่ร้ายทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับคือผมว่าผิวเซลล์เนี่ยคงจะมีลักษณะที่แตกต่างจากผิวเซลล์ปกติ
อืม ครับ
นะครับแล้วมันก็ ธรรมชาติของเราก็จะบอกว่าเนี่ยคือสิ่งแปลกปลอมก็ต้องจัดการซะ ครับ
อืม
จริงๆแล้วผมว่าปัจจุบันนี้เราได้ยินเกี่ยวกับคนเป็นซีสต์
ครับ
คนเป็นเนื้อร้ายเนื้ออะไรก้อนเนื้อเนี่ยเยอะมากนะครับ
เยอะมาก อ่า
ผมว่าเดิมทีมันก็เป็นน่ะแต่เนื่องจากว่าเรามีการตรวจร่างกายเนี่ยมันไม่ค่อยถี่เหมือนปัจจุบันนี้
ละเอียดขึ้นอืม อืม
ก็ปัจจุบันนี้เนี่ย1 ใน 3ของผู้หญิงเนี่ยนะฮะ
ครับ
จะมีปัญหาตรงนี้นะครับ
อืม
แล้วก็หลายๆคนพอเป็นแล้วก็กลัว
ครับ
นะจริงๆเราก็ดีใจนะว่าบิมเนี่ยเท่าที่ผ่านมาตลอดเวลา4 ปีเราไม่เคยประสบความล้มเหลว
อืม
ในการช่วยคนกลุ่มนี้เลยนะครับและจริงๆผมหวนกลับไปคิดเมื่อตอนที่เริ่มทำงานนี้ใหม่ๆมันมีแรงจูงใจ
ครับ
อันหนึ่งคนหนึ่งคือ คนที่ผมรู้จักคนหนึ่งเป็นอาการเหล่านี้
ครับ
นะฮะเราก็ยังนึกอยู่ว่าเอ๊ะวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสช่วยคน
อ๋อ
คนนี้ได้
อ่าฮะ
นะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่ใช่แต่คนคนนั้นผมว่าผมก็ได้ช่วยคนเราได้ช่วยคน
ครับ
กลุ่มใหญ่ใหญ่ๆมากเลยทีเดียว
อืม
โดยที่ไม่ต้องไปผ่าตัด
ครับ
เพราะการผ่าตัดเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะสำหรับผู้หญิงนะโดยเฉพาะยิ่งที่บริเวณทรวงอกเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าสุนทรีเท่าไหร่เลย
อืม ครับ
นะครับก็อยากจะบอกว่า เราก็ยังเคลมไม่ได้นะฮะว่าเรารักษาอาการเหล่านี้นะครับก็เพียงแต่ไปปรับร่างกายของเราไปสร้างเม็ดเลือดขาวของเราสร้างความแข็งแรงของเรา
อืม ครับ
แล้วให้เราดูแลไอ้สิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาด้วยตัวเราเอง
คือมันไม่ได้ของที่มีมาตั้งแต่กำเนิด เพราะฉะนั้นเมื่อร่างกายแข็งแรงก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับก็ไม่ต้องเอาโรคภัยแค่เจ็บตามมาด้วยนะครับส่วนอาการข้อเข่าเห็นบอกว่าดีขึ้นจากการบิมสีชมพู
ครับ
เรื่องข้อเข่านี่คือจริงๆแล้ว ประสบอุบัติเหตุตั้งแต่ตอนเด็กๆก็ไม่ได้อุบัติเหตุรุนแรงอะค่ะก็คือประมาณ7
อืม
ขวบวันนั้นก้าวเท้าขวาออกจากบ้าน
ก้าวพลาด
ออกพ้นประตู
อ่าฮะ
ไม่ได้พลาดแต่อาจจะอยู่ในท่าที่แบบก้าวเร็ววิ่งเหมือนกึ่งวิ่งอะ
เอาทำไมวันนั้นไม่ก้าวซ้ายล่ะฮะ
ไม่แน่ใจเพราะว่ามันโดน
วันนั้นหมอต้องบอกก้าวซ้ายออกจากบ้าน <laughs> คนไทยจะมีเรื่องโชคลางนะฮะ
โชคลางใช่ไหมขวาไหลซ้ายดีอะไรแบบนี้ค่ะ
เออ <laughs> อ่ะพูดเล่นพูดเล่นนะฮะ
พอดีถนัดขวา
อ่า
อะไรสกิปขวาไป
อ่าเสร็จแล้วฮะ
ก็ มีมอเตอร์ไซค์วิ่งสวนขึ้นมาบนฟุตบาทหน้าบ้าน้
โอ อ่าฮะ
เมื่อก่อนหน้าบ้านจะเป็นตึกแถวเป็นตึกแถว
ครับ
วิ่งสวนขึ้นมาปุ๊บก็โดนเข่าอย่างแรงกระทบหัวเข่า
อืมอืม
แต่ก็ไม่สาหัสจำได้ว่ามีเลือดออกเข่าบวมแต่ก็ไม่ได้กระดูกหักหรือไม่ได้อะไรอะค่ะ
อ่าฮะก็ไม่ได้ใส่ใจกับมันจน
ก็จำได้ว่ามีใส่ยาจนมันก็หาย
อืม
จนมาเรื่อยๆจนโตอายุ10 กว่าขวบ20ก็ มันก็จะมาเยือนเราเนื่องจากน่าจะเป็นแผลเก่า
ครับ
มาแล้วเอาหน้าหนาวหรืออากาศเย็นมันจะแป๊บๆมันจะแป๊บๆมันจะเป็นอยู่ตรงตำแหน่งนั้นนะคะ
อืมอืม ครับครับ
มันก็มีแผลเป็นอยู่นิดๆค่ะ ก็รู้สึก พออายุเยอะขึ้นชักไม่ไหวละขึ้นสะพานลอยหรือขึ้นบันได
อืมอืมอืม
หลายๆชั้นก็รู้สึกว่าอาการมันชักจะแย่แต่เวลาไปหาคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าให้ทานยา
ครับ
ทุกครั้งที่ทานยาก็จะบอกคุณหมอว่าคุณหมอขอยาเคลือบกระเพาะด้วยนะ
อ๋อ
เพราะว่า อดีตสมัยก่อนก็ถ้าเป็นช่วงที่ทำงาน รับเงินเดือนอยู่ก็
อืม
จะมีปัญหาเรื่อง เครียดเรื่องกระเพาะจ้ะ
กระเพาะ เครียดลงกระเพาะด้วย
แต่พอตอนออกจากงานก็อาการมันก็หายไปด้วยก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากคือทานข้าวผิดเวลาก็ไม่เป็น
อืม อ่าฮะอ่า
อันนั้นก็เลยคิดว่าความเครียดมีส่วนสำคัญที่ทำให้เป็นกระเพาะ
อืม
นะคะก็เราก็ยังออกมาก็คือมาค้าขายมาอะไรเราก็ยังต้องใช้เข่าต้องใช้ การเดินอะไรอย่างเงี้ยบางวันก็ต้องเดินเยอะๆใช่
อ่ามันต้องเดินอยู่แล้วล่ะอ่า อ่าฮะ
ก็ได้โอกาสก็งั้นบิมสีชมพูต่อ
ด้วยเลย
ด้วยเลย
แล้วนานแค่ไหนถึงให้ผล ดีขึ้น
เดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งก็บิมตามสูตรที่อาจารย์ให้เลยอะค่ะ
อ๋อ อ่าฮะ คือ
ก็คือ 3 วันแรก
ครับ
2 แคปซูล เช้ากับก่อนนอน
มื้อละสองแคปซูล
มื้อละหนึ่งแคปซูลก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอน
มื้อละหนึ่งแคปซูล ก่อนนอน 3 วันแรก
ค่ะ 3 วันแรก
หลังจากนั้น
4 5 6 7อีก4 วันถัดมาก็กิน4 แคปซูล
อืม
ก็คือกิน3 มื้อกับอีก1 มื้อก่อนนอน
สามมื้อกับอีกหนึ่งมื้อก่อนนอน
4 แคปซูลต่อวัน
ก็มื้อละหนึ่งเม็ด
จ้ะ
อ่าถูกไหมฮะอาจารย์ครับ
ตรงเป๊ะเลยท่องอย่างกระท่องมา
ค่ะ
<laughs> เอ๊ะแต่ผมถามนิดนึงฮะอาจารย์ครับว่า ส่วนประกอบของเราอย่างที่บอกมันมีส่วนประกอบอยู่ก็คือเป็นฝรั่งเป็นมังคุดเป็นงาดำเป็นถั่วเหลืองเป็นบัวบก
ครับ
แต่ทำไมเป็นเขียวเป็นชมพู
ครับ คือถ้าหากว่าทานสูตรเขียวไปเรื่อยๆอาการเข่าจะไม่หายหรอก
อืม
จะไม่หายหรอกเพราะว่ามันจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นซะด้วยซ้ำ
อืม
เราเปลี่ยนวิธีการสกัดนะครับเพื่อที่จะตอบรับอาการอักเสบลักษณะอย่างนี้
อ่าฮะ ครับ
นะครับแล้วเราก็มีการทดสอบกับอาสาสมัคร ที่กินวันละ4 เม็ด
ครับ
เป็นเวลา15 วัน มันก็มีการลดลงของสาร TNF alpha นะฮะ
อืม
ซึ่งหลั่งโดยเม็ดเลือดขาวชนิดที่1 TH1 นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการอักเสบ
ครับ อืม
มันลดลงไปเยอะมากเพราะอาการอักเสบเนี่ยจะหายไปอย่างรวดเร็วทันที
ครับ
นอกจากนี้ก็จะมี interleukin 6 ซึ่งลดลงไป interleukin 17 ซึ่งทั้งคู่ก็ลดลงไปเหมือนกัน
อืม ครับ
ทั้ง3ตัวเนี่ยเป็นตัวที่มันเกิดอาการอักเสบ
อืม
เพราะฉะนั้นภายในไม่กี่วันอาการอักเสบก็จะหายนะครับแล้วที่ต่อมาก็คือ มันจะมีการสร้างกระดูกอ่อนเกิดขึ้นนะกระดูกอ่อนเกิดขึ้นอันนี้มีข้อมูลที่ยืนยันชัดเจนอยู่
อ่า อ่าฮะ ครับ
เมื่อเราหายอาการอักเสบช่วงต้นมันก็หายปวดนะฮะ
ครับ
แล้วต่อมาถ้า cartilage หรือกระดูกอ่อนมีการสร้างขึ้นอาการที่ขัดกันของกระดูกมันก็จะลดน้อยลง
อืม
นะครับมันก็เป็นได้ผลในระยะยาวนะครับ
ครับอย่างนี้ก็คือ
ค่ะ
สิบ สัปดาห์หนึ่ง
ก็พอวันที่8ก็จะทานเช้าก่อนอาหาร2 เม็ด2 แคปซูล
อ่าฮะ
แล้วก็ก่อนนอน2 แคปซูล
เหลือแค่สองสอง
2 2ก็
สอง
ค่ะเหลือ2 เวลา
เหลือสองสองแล้วต้องทานไปอีกนานแค่ไหนฮะอาจารย์
แต่ 4 แคปซูล
คือจากนี้ไป อยากจะอยู่ถึง100 ปีไหม ก็อาจจะสีเขียวใช่ไหมเพื่อจะภูมิต้านทาน
ค่ะตอนนี้ ค่ะทานสีเขียว
ติดอากาศเปลี่ยนจะไม่ได้ติดหวัดนะครับก็เช้าสัก2 เม็ดหรือ1 เม็ดก็ได้สีเขียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก่อนนอนก็สีชมพู1 เม็ด2 เม็ดตามอัธยาศัย
ค่ะ
ก็คือพอหลังจากอาการข้อเข่าหายเจ็บ
ค่ะเดินขึ้นบันไดขึ้นสะพานลอยได้คล่อง
อืม ไม่เป็นไรละ
ไม่เป็นไร
เอาละ
ค่ะ
ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ